เอาวันนี้เองนะคะทางไทยรัฐเองได้จัดงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี วันอนิจกรรมผอ.กำพล วัชรพลค่ะเป็นการแสดงความรำลึกถึงท่านผอ.กำพลในฐานะที่ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีวันอนิจกรรมผอ.กำพล วัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบรรยากาศช่วงเช้ามีผู้บริหารไทยรัฐโดยคุณหญิงประณีตสินวัชรพลประธานกรรมการบริษัทวัชรพลจำกัดและประธานกรรมการมูลนิธิไทยรัฐเป็นประธานพร้อมด้วยคุณยิ่งลักษณ์วัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวัชรพลจำกัดคุณสราวุธวัชรพลบรรณาธิการบริหารคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโทรทัศน์และออนไลน์ไทยรัฐกรุ๊ปและแขกผู้ที่เข้าร่วมพิธีงานนี้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางสงฆ์ได้ถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์จากวัดสระเกศจำนวนสิบรูปค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันครบรอบวันอนิจกรรมผอ.กำพล วัชรพลปีนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะและการจัดงานในวันนี้เพื่อแสดงความรำลึกถึงท่านผอ.กำพลในฐานะที่ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐท่านมุ่งมั่นทำงานด้านสื่อสารมวลชนไปจนถึงการให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กไทยในชนบทด้วยการตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องนายกำพล วัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจากประเทศไทยเป็นคนเอเชียเพียงคนเดียวให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ